ยังไงให้ฉันผอม เพื่อนเป็นกันไหมครับ อาหารการกินในชีวิตของเรามันเป็นแบบนี้ อยู่ไปนะ จากตัวเล็กๆนิดๆ เริ่มตัวใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น คุณก็เริ่มเริ่มกลายเป็นโรคอ้วน จะทำยังไงจากฉันที่หุ่นอ้วนเนี่ย กลับมาผอมแล้วก็สุขภาพดี ทุกคนอยากรู้ไหมครับ คำแนะนำมาบอกทุกคน ต่อชวนทุกคนฟัง Health Vision Live หัวข้อกินยังไงให้ฉันผอม วันเสาร์นี้นะครับ เสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ฟังประสบการณ์ตรงนะครับ จากคุณสิริธรตั้งบุญสุข คนนี้เป็นบุคลากรทางการแพทย์ จากเดิมผู้หญิงคนนี้เคยน้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กิโล แล้วก็เกิดถูกวินิจฉัยว่าเกือบจะเป็นสโตรกนะครับ ใช้เวลาลดจากน้ำหนัก เจ็ดสิบสอง เหลือ ห้าสิบเจ็ด ภายในระยะเวลาแค่ เจ็ด เดือนเท่านั้นเอง จะมาแชร์ว่าเธอมีวิธีการปรับอาหารยังไง จากน้ำหนัก เจ็ดสิบสอง ที่สามารถลดลงเหลือ ห้าสิบเจ็ด กิโลได้ ทุกคนมาฟังแชร์ และรู้วิธีการลดน้ำหนักจากน้ำหนักที่มาก ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นนะ ให้กลายเป็นน้ำหนักลดลงแล้วก็สุขภาพดีได้ น่ามาฟังไหมครับ ไลฟ์ผ่านเพจแมวยูนิฟิลเกรส ดำเนินการความสนุกครั้งนี้โดยพี่แมวประภาพันธ์พลอยแสงงาม ที่อยากผอมลงหุ่นดีสุขภาพดี พิมพ์สนใจแล้วต่อชวนมาฟังด้วยกันนะครับ